ราบกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ผมจะมาแจกโปร Stick War Legacy หรือว่าเจ้าของช่องเขาก็ไปติดตามที่แฟนเพจเขาได้เลยครับ ก็คือฟรีมอดนั่นเอง เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เวลาเราเอาลงมา ฝั่ง player ก็มี God Mode อะไร แบบฆ่าทีเดียวตาย แล้วก็มีฝั่งเขาด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถซื้อของฟรีได้จาก shop นะครับ shop เติมครับผมซื้อให้ดูเลย นี่ครับ ใช่ไหมคุณซื้อไปเลย นี่ได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับแล้วหีบนะครับถ้าใครไม่เชื่อมันเปิดได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย เนี่ยเปิดได้จริงนะครับ มันเป็นของจริงครับเปิดได้จริงด้วยครับด้วย skin นี้ด้วยนะครับ ดวงดีจัดแต่ผมอะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะอัปเดตหมดแล้ว น่าจะมี skin ใหม่ๆเพียบเลย นะ หนูเล่นลองเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ลองเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่ผมเล่นแล้วนะครับ นี่ครับข้ามมาตอนที่เล่นนะครับแต่เพื่อคุมควบคุม unit นะครับนี่ครับชึบชึบเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ฝั่ง player นะครับนี่เอา God Mode นี่ครับนี่ครับเงินขึ้นมาเต็มมากเลยครับ นี่ครับอืม ก็สร้างพวกนี้ได้ครับ แล้วก็ มันจะมีอะไรเยอะเดี๋ยว มีอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ แป๊บ แป๊บนึงครับมีคนโทรมาครับ นี่นะครับกลับมาแล้วครับโทษทีครับท่านผู้ชมนี่ครับฝั่ง player นะครับมี Fire Boost ด้วยก็คือสร้างเร็วนะครับนี่ครับสร้างเร็วมากเลย นี่ครับนี่ครับแล้วก็ God Mode ด้วยนะเดี๋ยวไม่เชื่อผมให้ดูเลย บางตัวถ้ามันยังไม่ได้เปิดนะครับมันจะไม่มีมันจะมีโอกาสที่มัน God Mode จะไม่ทำงานนะครับขออภัยด้วยจาก bug นี้ เงียบยิงไม่เข้าครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้วยอันนี้ครับ ตีเดียวตายครับนี่เป็นไงครับตีทีเดียวตายมากเลย นี่ครับชนะละ ชนะเรียบร้อย ง่ายๆได้ใจความครับ ได้แบบ easy very good นะครับ สำหรับใครที่เกียจเล่นนะครับเงียบได้ละ อัปเกรดนะครับแล้วก็มีโปรอัปเกรดด้วยหรือเปล่าที่ผมจำได้เมื่อก่อนนะ มีโปรอัปเกรดด้วยหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่ามีโปรอัปเกรดหรือเปล่า เดี๋ยวนะขอดูก่อนอันนี้ไม่ใช่โปรอัปเกรดนะตัวเดียว โปรอัปเกรดเหมือนผมจะจำได้มันจะมีอยู่นะนี่หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะ สงสัยนี้น่าจะไม่ใช่โปรอัปเกรดนะครับ น่าจะไม่มีแหละ หรือเปล่าเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เนี่ยนี่ครับเจอแล้วผมเจอแล้วนี่ครับ นี่ครับทีเดียวอัพทีเดียวเสร็จครบเซตครับพร้อมใช่ครับ นี่ครับ ครบเซตเลยครับ อืม เล่นเล่นโหมดแข่งขันให้ดูนะครับเล่นโหมดแข่งขันก็ได้นะ จะทำให้ดูเลยว่ามันเอากดยากมากเลยครับเอาเลือกตรงนี้ครับ อือฮึตอนนี้เราก็มันได้หมดแข่งขันแล้วครับ อ่ะสู้ไปสู้ไปเลยครับ ตอนนี้สู้ไปเลยครับแป๊บนึงนะครับ โทษทีครับ เมื่อกี้ไปเปลี่ยน skin ตัวละครมานะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ นี่ครับ กดแช่ไปเลยนะครับ กดแช่ไปปุ๊บนี่ครับ มีเวลาหนึ่งนาทีทุกหนึ่งนาทีจะมีทองมหาศาลมาให้นะครับนี่ผมสร้างได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องกลัวศัตรูแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด auto win ให้ดูนะครับ auto win ก็คือไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดปุ๊บชนะเลยครับเนี่ยง่ายง่ายนี่ครับนี่ไม่ง่ายครับนี่ครับนี่มันง่ายๆมากเลย หวานเจี๊ยบครับนี่รู้เลย ทุกคนเอาไปใช้แน่เลย เปิดโหมดศัตรูมีอะไรก็ได้นะครับ ก็คืออีกฝั่งนึงนั่นแหละอันเนี้ยพวกนี้คืออีกฝั่งหนึ่งครับ นี่คือ player ส่วนนี้อีกฝั่งหนึ่งครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ